วันนี้ตันจะมาทดลองเอาน้องคิมม่อน V6 มาใส่ชุดน้องลาบูบู มาดูกันว่าเขาจะใส่ชุดเดียวกันได้ไหม มาเริ่มเลย อันดับแรกเราก็ต้องถอดให้น้องก่อนค่ะ อันนี้เป็นคิมม่อน V6 นะคะ จะคล้ายๆน้องบู้เลย แต่ตันรู้สึกว่าน้องจะผอมกว่าบู้นะ หรือเปล่า ลองดูดิ ก็ตัวเท่ากันนะ ใช่ไหม ตัวเท่ากันเลย วันนี้ก็จะมาแต่งตัวให้น้องเป็นเจ้าหญิงเจ้าใจค่ะ ใครสนใจชุดน่ารักน่ารักของน้องลาบูบูก็พิกัดตันทิ้งไว้ให้ในตะกร้านะจ๊ะ กดกันได้เลยชุดน่ารักมากร้านนี้บอกเลยค่ะ ว่าไปใส่ได้ ใส่ด้วยกันได้ เฮ้ย น่ารักเลย เจ๋วมาก เลิศมาก สวยมากลูกสาว อุ๊ย ไอใส่ชุดนี้ตลอดเลยดีปะ น่ารักอะ ดูดิ ไอคิมมอน V6 เดี๋ยวให้ดูลาบูบูนะ ลาบูจะเป็นแบบนี้ ดูดิ อันนี้จะเป็นลาบู เดี๋ยวเราจะแบ่งน้องออกเป็นสองส่วน อันนี้จะเป็นน้องลาบู น้องลาบู ส่วนนี้น้องเป็นคิมมอน V6 ค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูนะคะ พอได้น้องมาแล้วก็ อยากได้ชุดสวยๆ ตันทิ้งพิกัดไว้ให้ในตะกร้าเลยค่ะ ไปกดไปจิ้มกันได้เลยดูดิโคตรน่ารัก น่ารักไหม แล้วเสน่ห์ของคิมมอนมันอยู่ตรงตาเว้ย แน่ มันอยู่ตรงตาทุกคน เห็นตาบ้องความบ้องแบ้วของตาน้องไหม เวอร์เนี้ย คนเขาก็ซื้อกันเยอะนะ เพราะว่าน้องสามารถใส่เสื้อผ้าให้ได้ด้วย ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าใครมีน้องคนนี้อยากได้เสื้อผ้าก็สามารถกดสั่งที่ตะกร้าได้เลย น้องใส่ด้วยกันได้ น้องใส่กับลาบูบูได้ นี่ สำหรับวันนี้ก็มาป้ายยาเท่านี้นะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ